ท่านหนึ่งถุงครับผมเอาไปให้ยังครับ
เอาไปหนึ่งถุงเองเหรอ สองถุงไปเลย โอ้โห
ถุงเดียวพอ โอเคนะครับไปต่อกันที่รายการต่อไปครับกับบูธที่14ครับปลาครั่งเหลือง
ค่ะ
ปลาครั่งเหลืองแห้งนี่ นะครับแบบนี้ครับแบบนี้นะฮะ100เหลือ70 บาทครับ3แพ็คเอาไปเลย200 3แพ็คแบบนี้เอาไปเลย200ครับอันนี้ปกตินะฮะแพ็คละ100เหลือแพ็คละ70
ครับ
บาท
แพ็คละ
ซื้อเป็นแพ็คแยกก็ได้นะครับแต่ถ้าซื้อ3แพ็คเอาไปเลย200ครับถูกลงอีกนะฮะ
ถูกค่ะ
ปลาครั่งเหลืองแห้งนะครับ
ผู้ประกอบการสามารถร่วมกับเราได้นะคะ สามารถร่วมกิจกรรม
ครับ
กับเราได้นะคะ
ปลาครั่งเหลืองแห้งผ่านไปแล้วนะครับมาต่อครับผมกับตัวปลากระตักแบบสุกฮะ
ค่ะ
ปลากระตักฮะ
เฮ้ยของมันหายไปไหน อันไหนคะพี่ปูน
ปลากระตักตัวไหนอ่ะ
ปลากระตักแบบสุกนะคะปกติค่ะ100 บาทค่ะตอนนี้ค่ะคุณพี่ทุกท่านค่ะลดเหลือ70 บาทเท่านั้นค่ะแล้วที่พิเศษกว่า3แพ็คเอาไปเลย200
ครับ
บาทค่ะโอ้โหคละได้ใช่ไหมคือคละได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นปลาข้างเหลืองแห้งปลากระตักแบบสุกกุ้งเคยคละกันได้หมดเลยนะคะ
ใช่ ครับผม
เมื่อสักครู่ค่ะมีคุณถามหาแพ็คปลากระพง
กุ้งเคยเป็นแบบนี้ครับ กุ้งเคย100 บาทเหลือ70 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เวลาเราไปทอดนะฮะก็ไปฟู่ในน้ำมันทอดได้เลยตัวนี้ครับเป็นกุ้งเคย
ค่ะ
สับปะรดเหลือ35จากปกตินะฮะก็
ค่ะ 35ต่อหรือ
ลูกละ 30 บาท
ลูกละ30อันนี้มัน1แถม1ไปแล้วอ่ะมากันต่อค่ะกุ้งเคยไปแล้วเนาะ
ใช่ ครับ มาต่อที่แพ็คปลากระพงนี่ฮะแพ็คปลากระพงแบบนี้
แพ็คปลากระพงค่ะ 3แพ็ค100 บาทใช่ไหมคะ
3 แพ็ค100เหลือ20ปกติ3แพ็ค100นะครับเหลือ
อ๋อ3 แพ็ค 100
แพ็คละ 20 บาทตอนนี้อันนี้20 บาท
อะไรนะ
อันนี้20 บาท
20 บาทค่ะแม่ แพ็คละ20 บาท
ปกติ3แพ็คแบบนี้ 100ครับตอนนี้เหลือ
แพ็คปลากระพงค่ะ แพ็คปลากระพงไม่ใช่แคหมู
แพ็คเดียว20 บาทครับ
เราก็กินปลาบ้าง
เอาไหมฮะใครเอาบ้าง
นี่
20 บาทถุงละ20 บาท
ยกมือได้เลยนะยกได้เลยยกได้เลยสินค้ามีแค่บนโต๊ะนะคะ
ถุงละ20 บาทมาเลยครับถุงละ 20 บาทมีแค
อ่ะ พี่เอากี่ถุง่
5ถุง
ฮะเดี๋ยวนะยกข้างมือหรือ